กระจกมันก็แยงครับ แต่ถ้าเรากดต่ำอะท้ายเก๋งมันไม่แยงครับ มันไม่เหมือนหลอดแบบ มันเป็นเลนส์อะ
มันมีอ๋อมันเป็นเลนที่
ดูเนี่ยป่ะเป้าแค่เป้าเอง
ใช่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 
ยิงออกไป
นี่
ใช่
เบนดูดิ
มันไม่ฟุ้งอะครับ
เห็นป่ะ แค่ฉากเป็นเป้าเองไม่มีแรงต่างเราตั้ง
อืม
นี่ดิเพราะว่ามันเดี๋ยวโดนด่าจะได้ไม่โดนด่าชาวบ้านนะ
องศาให้แค่ทะเบียนก็พอแล้ว
ใช่ ไม่เหมือนรถเก๋งบางทีมันไม่มีหมวกอะพี่ตรงไฟไฟมันกระจายออก
ไม่มัน ไอโปรเจคเตอร์ตัวเนี้ยครับ มันกันแสงฟุ้งมันไม่เหมือน
อ๋อ
พวกเวฟพวกฟีโน่ที่มันใส่แล้วมันจะฟุ้งเลยฮะ
ง่าย
คืนนี้มา
จะมี
คือ
ส่อง
จุดรวมแสงนะฮะ
เป็นลำเลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ใช่อันนี้มันจะเป็นลำ
มันจะไม่กระจาย
เป็นคงต้องเล่นดำแดงนะพี่ทางนั้นนะ
ดุครับ
ไม่ต้องคงต้องเล่นดำแดงเพราะรถเป็นสีดำแล้ว
ก็ ดำใช่ไหมแล้วก็แดงแดงสวยมันจะดุเลยเป็นสองชั้นแดงแดง
ที่ไฟหรี่นี่มันประกอบด้วยอะไรนะพี่มันมีอ่ะวงแหวนกลมๆนี่
ไฟหรี่ใช่ไหมใช่
สวิตช์สองตัวที่มีตัวไหนทำอะไร
แล้วก็ไอ้นั่นอีกชั้นหนึ่งนะพี่
ใช่ครับสองชั้นนะ
อันนี้ซีนอนครับ
แล้วก็น้องจะเอาตาแดง
ก็คือมีไฟหรี่ในตัวแก้
อันนี้วงแหวน
ใช่
เราแยกได้ครับ
จะเปิดอะไรจะปิดอะไรใช่ไหมพี่
ครับ
ตาแดงไม่ถึงคือตาแดงเปิดไงนะตาแดงพี่
อืม
มันก็บอกว่าตาแดง ตาแดงข้างในสามชั้นนะ
อ๋อหน้าที่ไม่เปิด daylight ก็ได้ใช่ไหม
นี่ฮะตาแดง
คือไฟหรี่มันมีทั้งหมดเนี่ยเบนต้องดูนะไอ้ที่อยู่ในลูกแก้วอ่ะที่อยู่กับซีนอนอ่ะหนึ่ง แล้วก็ไอ้วงเนี้ยสองแล้วก็ไอ้ที่อยู่
สอง
อาบน้ำหัวยังไม่แห้งเลยแม่อาบอยู่
นอกวงเนี้ย ที่เป็นริ้วๆอ่ะ
นี่ฮะตรงนี้ฮะ
ที่เป็นตัดริ้วๆอ่ะสาม
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องตกใจนะเอาไดร้อนเป่าได้ครับไดเป่าผมอะ
เป่าข้างนอกเหรอฮะ
ใช่หรือว่าวิ่งไปตากแดดก็หายแล้วประมาณเนี้ยไม่ต้องซีเรียส
อันนี้ เป็นบางคัน รถพี่ก็เป็น
ประมาณ3 วันนะครับ
รถพี่ก็เป็นแต่ว่าตอนหลังไม่เป็นแล้ว
อันนี้ของผม 2วัน
อย่าซีเรียสครับเดิมๆมามันก็เป็นได้
เนี่ยไฟเลี้ยวเดิมยังเป็นเลย
รถผมก็เป็นตอนแรกนะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
แต่ผมไม่ได้เป็นนะลุยฝนลุยอะไรมาไม่เคยเป็นเลยนะไม่ค่อยขึ้น
700โล มันแล้วแต่ของดวงก็ไม่เป็นแล้วแต่ดวงอ่ะ
ใช่แต่จริงๆเขาบอกว่าทุกตัวแหละมันไม่สนิท ทุกตัวแหละของ
แต่อันนี้ยังไม่
เออ
ninja ไม่สนิท
เดี๋ยวมันก็หายอันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
มันก็หาย
แต่ไอ้เข้าใหม่นี่ไม่ไหว
เออเข้าใหม่
ไอ้ปอยเปลี่ยนมาห้าตัวแล้ว
เข้าไม้ด้วยเหรอ มีเข้าไม้ด้วยเหรอ
นี่ครับเขาเปลี่ยนไปเคลมเขาเปลี่ยนให้เลยนะพี่แต่ก็เป็นอีก เขาเปลี่ยนให้เปลี่ยนไปห้าตัว
พี่ใส่ล้อโตของอะไรพี่
ลูกตา
ไม่ครับล้อเดิมครับผม
เอาล้อเดิมฮะ
เปลี่ยนยางเฉยครับ
โอ้เป็นยาง ก็แต่ล้อโต
ยาง BT ป่ะครับ ไอ
GPR ครับ
เอา GPR
อืม
เสียดายอันนี้ใส่ไม่ได้แน่เลยตัวคิ้วอ่ะของพี่มันไปติดชิว
บัง
ZX ไง มันบังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
เอาออกเลยพี่
มันจะ
เอาออกได้ไง
ซิล
มันจะให้
อย่างนี้เท่กว่า
มันจะให้ดัดเนี่ยดัด มันดัดตามโค้งอันเนี้ยตามรอยโค้งเนี่ยไหมล่ะ
แต่บางคนเขาขอบล่างแต่ขอบล่างไม่สวยเท่าขอบบนขอบบนมันเหมือนคิ้วอ่ะเหมือนเป็นลูกกระตา
ถ้าขอบล่างมันจะเป็นทรงคล้ายๆ
พอถ่าย
R1 นะครับ R1 มันจะ
เออ
เดินกัน R1 ตัวนอกครับจะเป็นไฟขึ้นขอบล่าง
โอ้ขอบบนเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้นี่ พี่ทำสีหรือว่าสีเดิม
ทำสีครับ
เติม
สีด้านตัวนี้
อันนี้ผมไปทำสีเอาใหม่ แล้วก็ทำสีนี้ใหม่แล้วก็มีอันนี้ครับ
อ๋อตัวข้างในเอาตัวนี้
ไอตัวล่างนี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับตัวปิด
1,600ครับ
เท่ากัน
อืมตัวนี้ฮะ
อันนี้มันใส่ผิดนี่หว่า
ดูกันตัวอะไรบ้าง
อย่าบอกพี่ไปล้มมาหาครับ
ใช่ฮะ ไปทริปมวยแม่ขมิ้นมา
มันทำสีมา